สวัสดีนะครับท่านผู้ชม นี่ก็อยู่ในเกม Team Fortress นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ใน map ของ Team Fortress กันนะครับ ของเปิดได้ไหมไม่ได้
กล่องครับพังแล้ว
เรา ที เอ็น ที มาไง
กล่องค้าพังแล้ว ไปตัดไม้เร็ว
ประตู spawn มันไม่เปิด
เฮ้ยเตาเผาเปิดไม่ได้ ของค้าก็ค้าได้
Spawner มันไม่เปิดอ่ะ
หีบก็เปิดไม่ได้แล้วใครมาพูดอะไร
ไปขุดหินดีกว่า
ไม่มี ไม่มี pickaxe อ่ะ
ไม่มี pickaxe ไม่มี pickaxe
บอกลายให้
โอ้
บ่นว่าไม่มี pickaxe อ่ะ
โอ้ มี obsidian เอ้ย
ผมมี
เหมืองอ่ะ
อะไรเนี่ยโอ้โกนจะอัดคลิป
ผมมีผมมี ผมมี
ไม่ pickaxe soldier ใช่ป่ะ
Pickaxe ของ soldier เหรอ
เอ เราตายนะครับ
เฮ้ยผมก็มี pickaxe soldier แต่อยากเล่น demo ใช้ดาบดิ craft ดาบแล้ว
เฮ้ยสู้กันเลยไหมครับ คนกำลังจะอัดคลิปคร
ผม craft ดาบแล้วผัม craft ดาบ
บ
ทำไมครับ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด payload ครับ
เขาเล่นบอสกันอยู่ตอนนี้
อืม โอเค เราก็ต้องไปที่ไปดันรถนะครับ โอ้ มี iron ด้วยครับ มี coal ด้วยสังเกต มีต้นไม้ มีใบหญ้า มีกล่องครับ แล้วนี่มาไงเอ่ยฮะ มาไงเนี่ย โอ้โห ไม่เอาครับเบอร์ อุ้ย เนื้อหมู แล้วนี่อะไรเนี่ย ดาบ น้ำ โอสี เวลาลงก็ว่า
โอ้ spy ห้าตัวเลยนะพี่มึงเหรอครับ
Spy ห้าตัว
อืม รู้สึกเหมือนจะเป็นเวอร์ชันอัลฟาอยู่นะครับ map นี้ รู้สึกนะ รู้สึกก็ดู texture pack ดู gravel
สีแดงแม่งโคตรโหดเลย
ยังไม่ทันได้เขียน
เฮ้ย คิวได้ตัวเดียวเองนะ โอ้โห
ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยก็ยิงตายแล้ว
จะแพ้แล้วโถ
ดอกไม้
แทนที่จะมาเล่นหมอเสือกไปเล่น snipe มั่งอะไรมั่งโหกูว่าแม่งไม่รอดว่ะ
สไนทำไมอ่ะ
ไอรอนรู้สึกเหมือนจะเป็นกระสุน เอา mission เอแล้วเหรอ No demo มา
อีกฝ่ายนึงเขา Heavy Soldier นี่ snipe
แอบแอบแอบ
เวรกรรม
No เรามีที่แอบเดียว เรามีที่แอบอยู่แอบอยู่ตรงบล็อกดินนะครับไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ แต่ engineer มันจะมา อ่าเราเป็นฝ่าย defense แล้วครับตอนนี้ โอ้เห็ดน้อยเห็ด
ใครมี shovel บ้างขุดดินหน่อย
โอ้แร่ iron
ขึ้นมาเหรอ
iron อ่า iron เอ้ยทอง
รั่ว
มี diamond ไหมเอ่ย
ไม่อยู่อ่ะไม่มีคนไหนเล่นเซิร์ฟนี้เลยใช่ไหม
โอ้ไหนดูซิลงลาวาจะตายไหมนะขอลองขอลอง ดูดิลงลาวา
ใครก็ได้ไปตัดไม้น่ะ
อุ้ยเหม็นตาย
ไม่มีขวานอ่ะ
โอ้ตาย
ไม่มีไม่มี axe อ่ะ diamond axe อ่ะ
มีแต่ pickaxe เอาป่ะ
ไม่เลยเนี่ย
axe อ๋อ pickaxe มี
เนี่ย เนี่ย pickaxe เปื้อนเลือด
แต่ว่าตอนนี้ใช้
โอเคครับภารกิจของเราตอนนี้ก็คือเราจะไปหา diamond กันนะครับ
เออ pickaxe เปื้อนเลือด ตายห่า
เราจะไปหา diamond กัน
เนี่ย
ดูดิกดจีดิ pickaxe เปื้อนเลือดอะ
แต่ว่ามันอยู่ไหน
เรื่องอะไรจะกดอ่ะกดก็โก้คันเนี่ย
มันอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน diamond
กดทีโกโก้คันเนี่ย
diamond จ้าอยู่ไหน ภารกิจอะไรใน
กดก็ได้
Team Fortress ไม่สนครับตอนนี้หา diamond อย่างเดียว
เกิดเป็นโกโก้คัน
diamond โอ้นี่ไง ไม่ใช่เราจะเอาเป็นบล็อกอะอยู่ไหน เราจะเอาเป็นบล็อกอ่าอยู่ไหนอะในเหมืองหรือเปล่าไม่มีอะ นี่หรือเปล่า มีแต่ iron นะเบื่อ มีแต่ iron กับทอง diamond แม่งไม่มี อืมมีไหมเอ่ย ซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่มีเลยเหรอโอ้ไม่เป็นไรช่างแม่ง You know time You know time โอเคเราไปสู้ดีกว่า โอ้ย creeper เอ้ยไม่อยู่แล้วไปแก้ เอ้ย spawner นี่ว่าตรงเนี้ยถ้าจำไม่ผิดครับเป็น spawner No
เฮ้ยเฮ้ยสังเกตแม่ที่มันอยู่อันเดียวดิ
นะผมก็ได้ทำการซื้อไอ้นี่มาให้เรียบร้อยแล้ว
หาอะไรก็ได้ตีมา ของอ่ะ มันจะตก
นี่ครับ เป็นยากระตุ้นอารมณ์ชั้นดีไม่ใช่ครับ ดูนะครับเมื่อรับประทานเข้าไปแล้ว คุณก็จะเป็นอมตะชั่วคราวชั่วคราว คุณก็จะเป็นอมตะใครฆ่าไม่ตายครับ แต่เป็นชั่วคราว No แต่ว่าเมื่อคุณกินบองแล้วนะครับคุณก็จะไม่สามารถเอิ่ม โจมตีได้ครับ นี่ ถือเป็น แบบไว้หลบหนีอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันของแร่ตำนานนี่หว่า เราเจอได้ไงวะ ของแร่ตำนาน เฮ้ย ของแร่ตำนาน diamond ไม่มี pickaxe เฮ้ย แต่แต่ว่า map นี้ก็แต่ว่าแบบนี้ก็น่าจะไว้สร้างใน map ของ Minecraft นะครับ พูดไม่เป็นภาษาคนแล้วตอนนี้ เจอ diamond โอเคไปทางนี้บ้างดีกว่า ลูก อ่าแอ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  อืม diamond อยู่ข้างบนสินะ ตัดต้นไม้ได้ไหมเนี่ย ตัดดูดิ ไม่ได้ เอามีคนบุกทางท้าแล้วเหรอ โอเค อุ้ยสกอร์เอ้ย นี่เห็น diamond แล้วเป็นปลื้มนะครับ เฮ้ยสเกลสเกลเหรอ สเกลเหรอสเกลเหรอสเกลเหรอ หา diamond ชี เนี่ยคุณเดโมแมนเขาชอบ diamond diamond ตัว L Welcome to เอ็น ดี พี เอช Thailand Server โอ้ You want this แหม Team Fortress นี่ก็มันใช้ได้นะครับเนี่ย Additional time ลูกแล้วก็ค่ะ ไอ้สเกล มีของอะไรมั้งเนี่ย ไม่มีแต่ โอเค เราจะมาเล่นเป็น Demoman กันนะครับ เนื่องจาก scout มันไวเกิน มันก็เลยยิงไม่ค่อยถึง Demoman เนี่ยนักวางกับดักของเดียว โอ้โห มัน Uber งี้ใครจะสู้ไหววะ Uber แน่จริงลงลาวาดิ อืมอืมอืม เย้ ฆ่าตัวอะไรแล้ววะ อ่า ผมลืมบอกนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อเป็นสมายแล้วครับ ในเกมนี้เปลี่ยนชื่อเป็นสมายแล้ว โดนไฟยิงไปเสียชีวิตกันเลยทีเดียวเนี่ย
มีใครได้ยินบ้างไหมครับ
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินครับ
ตอบ ตอบมันก็รู้เลย
โถ
เฮ้ย อะไรเนี่ยโจใช่ไหม
ไอ้ห่าสไน
สมายโซเยอร์ โอ้โดนเฮฟวี่ฆ่าอีกแล้วอะไร เดี๋ยวจบตอนนี้ผมก็ขอปิดคลิปแล้วกันนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
คนไอ้ห่าเอ้ย
เออปะเออปังปังปัง โซเยอร์บ้า เอาเขาเขาเขา เฮวี่ จะเฮวี่ก็ต้องเฮวี่เลยอ้าว
ชนะตั้งสิบสองครั้งเหรอ
อือหือ
มันโห
เราจะมาเป็น engineer กันดีกว่านะครับ เฮ้ย ได้ ถ้าเกิดเราเป็นสีฟ้าไม่เหมาะกับเป็น engineer ต้องเหมาะกับเป็น heavy Heavy guys Heavy guys เตรียมรอเลย แล้วใครมันเรียก medic ได้วะ นี่ spy อะ นี่สงสัยจะเป็น sniper ต่อยลูกตา เกมนี้แปลกมากครับ ต่อยทีโอโหเป็นรอยกระสุน ไม่รู้ทำไมครับ เดี๋ยวเรารีบฮิวเป็น Uber ก่อนที่ศัตรูจะเปิด แล้วก็เตรียม Uber เลยนะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคเตรียมแล้ว แหมค้างปืนรอ ผมไม่ได้คนแย่งคิวอะ เกาจะหนีไปไหน ตกน้ำทำ no ผมอยู่ไม่ได้ครับผมไม่ค่อยถนัด heavy ด้วย heavy ก็เล่นไปงั้นแหละครับก็ยิงลม อยู่ไม่ได้หรอกครับ มันต้องสร้างมี dispenser ตรงนี้ได้
Erecting a dispenser.
แม่ เล่น Team Fortress แบบนี้ก็รู้สึกเหมือน อะไรอะ เหมือนอยู่ใน Minecraft เวอร์ชันอัลฟานะครับเนี่ย ปลายจะตุยไหมไปเลย ถ้าตุยตรงนี้เฮ แต่ผมว่าคุณตุยผมไม่ได้ เราไปสร้างเอ็นทีกัน อืม อืม เป็นที่อัปเกรด อ่าขอบคุณครับที่มาช่วยอัปเกรดผม เนี่ยเราก็ไม่กลัวแล้วก็มีเสียงที่ครับ ดูดู เฮ้ยสปายไหมเนี่ย ยิงหน้าแตกเลย ดูดู ดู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 เรามาอัปเกรดเป็นที่ดีกว่าเออไม่ใช่ที่คอนเซอร์ครับ อ่า อืมรู้สึกเหมือนจะเข็นไปถึงไหนอะนะ สปายไหมเนี่ย โอ้อะไรวะตัดไม้ไม่ได้ ใบไม้มันยังทุบไม่ได้เลยเนี่ย ใบไม้ทุบแล้วมันมีเสียงปองปอง อ่าไปบู๊กันดีกว่านะครับผม เฮ้ยไอ้ไง เป้าหมายของเราคือเบียร์ ไปไหน เข็มมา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  แป๊บนึง redstone torch ทำไมมันสีฟ้าวะ งงนะ คือไปช่วยแบบนี้ กระโดดขึ้นมานะ เสากล้วยไม่กินหรอก ช่วยช่วยเข็นช่วยเข็นครับ แม่งเข็นแค่กี่คนไม่ได้ห้าคนสี่คน เออเข็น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 เออเข็นเออ บอกคุณจะบอกเลยไม่ได้ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเพียงเท่านี้กันนะครับ อย่าลืมกด like and subscribe ด้วยนะครับ เกมนี้ไม่ใช่ เกม Team Fortress ครับ เกมนี้ก็ มีเล่นอยู่ใน Steam นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีครับ ส่วน ไอ้นี่นะครับเกมนี้ผมก็มาอัดให้ แก้เซ็งกันเฉยๆครับเพื่อแบบ แบบอยากดู Team Fortress แต่ว่าผมไม่ได้อัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาอัดแก้เซ็งโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคอย่าลืมกด like and subscribe ด้วยครับโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเฮวี่ เบื่อ เบื่อ บ๊ายบาย